กินด้วยกินด้วยพี่ฝนกินด้วยกินด้วยกินด้วยฮะ กินด้วย <laughs> เออกินด้วยกินด้วยกินด้วยโอ้แตกแล้วนะ ไปนู่นแล้วหยาดฝน แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน โอ้หยาดฝน หยาดฝนแบ่งน้องแล้ว สังเกตตรงแก้มนะครับ แก้มอ้วนมากเลยอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมัม ชอบมากเลยนะครับลูกมะพร้าวเนี่ย ดูความหนา <laughs>
The elephant is wandered off on its own.
น่าอร่อย <laughs> อยากหยิกแก้ม แก้มน่าหยิก